สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรนะคะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ วันนี้เรามาเจอกันแบบเห็นไพ่เต็มๆนะคะ ไม่ได้เห็นหน้าแม่หมอนะคะ ใครที่คิดถึงพี่หมอ <laughs> ก็ไว้เจอกันได้นะคะ คืนวันอาทิตย์ไลฟ์สดนะจ๊ะ อ่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ครึ่งเดือนหลังมิถุนายนนะคะ ปักหลัง 16 ถึง 30 มิถุนายนนะคะ จะเป็นอย่างไร เราเริ่มกันที่การงานนะคะ เรามาดูกันซิว่าชาวราศี มังกรการงานนะคะของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ การงานไพ่ ใบแรกนะคะ โอ้โห เครียดมาเลยนะ อสุรินราหูนะคะ ช่วงเดือนนี้นี่มีภาวะของความเครียด โอ้โห ราหูเล็กราหูใหญ่เลย ระมัดระวังอุปสรรคปัญหาในเรื่องหน้าที่การงานนะคะแต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ อย่างไรแล้วคุณเป็นคนที่ มี energy ที่ดี เป็นคนเก่ง เป็นคนมีภาวะผู้นำนะคะ ไม่ว่าปัญหาใดเข้ามาเนี่ย ก็จะผ่านไปได้นะคะ แสงมาแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็จะกว่าจะเจอแสงก็เหนื่อยเลยเหมือนกันนะ ชาวราศี มังกรนะคะ ใต้สำรับเท้าทัตรสมีความฟุกนะคะ ช่วงปักหลังนี้นะคะ ก็ขอให้เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เชื่อในศักยภาพของตัวเอง มันจะมีความลับ มันจะมีเรื่องอะไรแปลกๆเข้ามาในหน้าที่การงานนะคะ แต่ว่ามันจะผ่านไปได้แบบฟุกๆมันลักษณะว่าในนาทีสุดท้ายคุณจะเห็นแสงสว่าง นะคะ ช่วงนี้อะไรที่เกี่ยวกับออนไลน์สายเทาพลังจิตวิญญาณ หมอดู ออกสื่อ หรือเทาๆเนี่ยเด่นมากจริงๆ คุณจะมีชื่อเสียงด้วยความรู้ความสามารถของคุณ ชื่อเสียงคาบคืนนะ ชาวราศีมังกร ถ้าใครเป็นพวก อยู่ในสื่อออนไลน์ หรือว่าดารานักร้องหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณต้องออกสื่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะบอกยังไงดีล่ะ มันมาด้วยความ ข้ามคืนอะเปี้ยงป้างมีชื่อเสียงขึ้นมาซะอย่างนั้นนะคะ หรือคน ราศีมังกร ปักหลังนี้เนี่ยมันจะลักษณะวิกฤต โอกาส แสดงว่าคุณจะต้องพบเจอกับวิกฤตบางอย่าง แล้วมันจะกลายเป็นโอกาสให้คุณเปี้ยงป้างดังขึ้นมา ลักษณะแบบนั้นเลยนะคะ ลักษณะว่ามีปัญหาก่อน แล้วเดี๋ยวจะผ่านไปได้ แล้วจะเจอแต่สิ่งดีๆ หรือวิกฤตปัญหานั้นมันมา แล้วทำให้คุณโดดเด่นขึ้นมา หรือมีชื่อเสียงลักษณะว่าเปลี่ยนพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสแบบนั้นเลยนะคะ ชาวราศีมังกร แล้วมาแบบแปลกๆแบบลับๆด้วยนะคะ ชาวราศีมังกรปักหลังนี้ ระมัดระวังความลับนะคะ อะไรที่ เป็นความลับของคุณอย่าไปเปิดเผยให้ใครรับรู้นะคะมันอาจจะมีการรั่วไหลได้แล้วมันทำให้คุณว้าวุ่นใจได้ และมันจะทำให้เป็นวิกฤตได้นะคะเดี๋ยวโอกาสจะตามมานะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะบางทีมันต้องมีการใต้โต๊ะหรือเล่นเส้นเล่นสายกันสักหน่อยใครอยากได้งานมันก็ต้องมีเส้นมีสายนะคะไม่งั้นก็ค่อนข้างได้ยากเลยเพราะว่าไพ่พระอสุรินราหูเนี่ย บางทีมันเป็นความลับบอกใครไม่ได้หรือว่า ลับๆหรือว่าการเล่นเส้นเล่นสายแบบนี้นะคะ นะชาวราศีมังกรรู้สึกว่าจะเป็นวิกฤตและโอกาสมาพร้อมกันตุ้มเดียวในเวลาเดียวกันนะคะหรือถ้าคุณมีโอกาสเข้ามามันอาจจะมาพร้อมกับความกดดันว้าวุ่นใจได้เพราะฉะนั้นคุณต้องพลิกให้เป็นนะคะแล้วมันจะฟุกทำให้คุณเปี้ยงป้างดังหรือประสบความสำเร็จได้เลยทีเดียวนะคะ ประมาณนี้เนาะเกี่ยวกับเรื่องงานในช่วงปักหลังนี้ทีนี้เรามาดูเรื่องเงินซิแล้วเงินเป็นอย่างไรนะคะเรื่องเงิน ขอบารมีครูบาอาจารย์อวยพรอวยชัยนะคะเรื่องเงินชาวราศีมังกรเป็นอย่างไร เรื่องเงินเทพจันทร์นะคะก็มีความสับสนว้าวุ่นใจหน่อยเรื่องเงินนะคะแต่ไม่ต้องห่วงนะคะเงินจะไม่ได้ก็ได้มานะคะด้วยบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์หรือว่าได้มาแบบแปลกๆไพ่แปลกๆมาอีกแล้วพระสุริราหูเกิดขึ้นซ้ำนะคะแสดงว่าน่าจะมีเงินลับๆงานลับๆหรืออะไรที่แบบเข้ามาแบบแปลกๆแล้วมันทำให้ คุณมีภาวะของความโดดเด่นขึ้นมานะคะหรือมีคนช่วยเหลือคุณในเรื่องเงินแต่บอกใครไม่ได้หรือคุณไปช่วยเหลือใครเรื่องเงินแต่บอกใครไม่ได้หรือเงินมันหรือไอ้เงินที่ได้มานั้นน่ะไม่สามารถเปิดเผยได้บอกใครได้นะคะช่วงนี้ก็มีภาวะของความว้าวุ่นใจกดดันเรื่องเงินสักหน่อยนะคะแต่เดี๋ยวคุณจะผ่านไปได้ในนาทีสุดท้ายหรือมีคนมาช่วยเหลือแบบลับๆเงินลับนะเนี่ย <laughs> อาสาธุนะก็ ขอให้ใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆการเงินคุณมันจะไปได้นะคะจะผ่านไปได้แหละแต่มันมีความว้าวุ่นสักหน่อยก่อนที่เงินจะมาหรือว่าเงินลับๆมานะคะกดดันเลย หรือให้ระมัดระวังความลับของคุณแล้วกัน มันจะต้องเป็นประมาณนี้ค่ะลักษณะว่า คิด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 อยู่ผลสุดท้ายแล้วเงินก็มาหรือเงินมันมาแล้วมาพร้อมกับความเครียด ประมาณนี้นะจ๊ะ ทีนี้เรามาดูความรัก ความรักเป็นอย่างไรชาวราศีมังกรปักหลังเดือนมิถุนายน ชาวราศีมังกรความรักโอ้โหความรักร้อนเลยความรักร้อนๆนะคะอย่าใจร้อนนะคะรักร้อนแรงเหลือเกินเนี่ยไฟมาเลยนะคะไพ่ใบที่2พระเทวฤาษีนะคะแล้วก็ไพ่ใบที่3นะคะเป็นไพ่ท้าววิรูปักษ์นะคะช่วงนี้ภาวะของความสัมพันธ์คนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยก็มีความว้าวุ่นใจอย่าใจร้อนนะคะมันมีอะไรที่รู้สึกว่าร้อนอะความร้อนอกร้อนใจหรือถ้า ช่วงนี้ถ้าในภาวะของการที่ เกี่ยวกับเรื่องเงิน ถ้าเงินขาดหมุนเงินความเครียดมา ภายในบ้านมันก็จะดูรุ่มร้อนร้อนๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็ พยายามใช้เหตุผลหรือว่านิ่งๆสักหน่อยนะคะ บางทีต่างคนต่างนิ่งก็จะดีนะคะสำหรับคนที่มีคู่เพราะว่าไพ่จิตใจคุณอะอยากจะนิ่งหรือต่างคนต่างอยู่นะคะ ส่วนคนที่คนคุยระมัดระวังเรื่องเงินนะคะ ถ้า เข้ามาคุยแล้วคุยหลายคนเป็นได้คุณหรือเขาอาจจะคุยหลายคนหรือไม่ก็ถ้าพูดถึงธุรกิจหรืออะไรที่ต้องร่วมหุ้นหรือต้องเสียเงินก็อันนี้ให้ระมัดระวังนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ มีเกณฑ์จะเริ่มต้นความรักใหม่ๆได้นะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติเข้ามาหรือเข้ามาทีเดียวหลายคนก็เป็นไปได้ อันนี้ก็ใจเย็นๆนะคะสำหรับคนโสดเนาะ คุยนานๆนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูซิ ปักหลังนี้นะคะ คุณจะมีโชคหรือเปล่า ดูเรื่องโชคกันดีกว่า ปักหลังนี้ชาวราศีมังกรคุณจะมีโชคหรือเปล่านะคะอ่ะไพ่หล่นมาเลยอ่ะมีโชคอุ้ยสัตว์อสุริราหูเพราะสุริราหูนี่ตามตัวนะเนี่ยชาวราศีมังกรปักหลังนี้เนี่ย โชคลาภหรืออะไรมันเป็นความลับอ่ะมันบอกใครไม่ได้มันต้องปิดบังมันซ่อนเร้นมันมาแบบแปลกๆอะโชคของคุณนะคะไพ่ใบที่2หนุมานมาจากหน้าที่การงานหรือช่วงนี้คุณมีโชคหลายหลายด้านก็เป็นไปได้ช่องทางหลายช่องทางแต่มันแปลกๆนะบอกใครไม่ได้อะช่องทางของคุณนะคะหนุมานกับนางเบญจกายเป็นความรัก ไพ่ใบนี้เป็นความลับเป็นความรักนะคะระมัดระวังนะไอ้แปลกๆของคุณที่มันขึ้นมาเนี่ยมันมากับความสัมพันธ์ด้วยนะคะความสัมพันธ์ที่แปลกๆหรือโชคลาภของคุณมันมาพร้อมกับ หน้าที่การงานแล้วก็ความรักนะคะโชคของคุณนะมาจาก ความรักที่รักแบบฉาบฉวย แล้วก็รักแบบแปลกๆที่จะเข้ามาแล้วมันจะนำเงินมาให้คุณด้วยเงินลับๆบอกใครไม่ได้แบบนั้นนะคะนี่คือโชคของคุณในปักหลังนี้แต่ก็ระมัดระวังอย่าให้มันไปเปิดเผยแล้วกันนะเก็บให้มิดนะคะความลับ มันเป็นช่องทางลู่ทางการงานที่จะเข้ามาด้วยที่ความรัก ลับๆนี้เนี่ยมันนำพามาให้คุณนะคะ ไพ่ขึ้นแปลกจังชาวราศีมังกรในปักนี้นะคะแต่ว่าก็ขอให้คุณนะคะยึดมั่นถือมั่น ในศีล5ข้อละกันนะคะศีล5ข้อโดยเฉพาะข้อ3ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งในปักหลังนี้นะคะชีวิตคุณอาจจะขึ้นจะสูงหรือจะต่ำขึ้นอยู่กับการตัดสินใจหรือการกระทำนะคะก็ขอให้คุณโชคดีนะคะชาวราศีมังกรโชคลาภของคุณมาแปลกๆนะคะ เพราะฉะนั้นเก็บเป็นความลับให้ดีนะคะอย่าให้ความลับรั่วไหลเป็นดีในปักหลังนี้นะคะก็ขอให้คุณโชคดีแล้วก็เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ